Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday อีนางถืออะไรไว้ ไหนแม่นิกดูซิ ดูซิถืออะไรไว้นั่น โอ้ถือข้าวโพดไว้ โอ้ดูค่ะโอ้อยากกินข้าวโพด โอ้ข้าวโพดหนู ปอทอยไปแล้ว ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น โอ้ผิดมุมอ้วน เดินหาข้าวโพด เดินหาข้าวโพดค่ะ ขอข้าวโพดให้หนูหน่อยค่ะ หนูขอข้าวโพดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่ทองคำทองแท่งนะคะ ช้างแฝดเนาะ วันนี้นะเราก็ได้มาร่วมจัดงานวันเกิดพี่ช้างแฝดด้วยนะคะ ขอบคุณไปทางเจ้าภาพด้วยนะคะ ขอให้พี่ช้างแฝดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ happy happy นะ โอ้บอทอยอยู่เฉยๆไม่ได้อยากเต้นแล้วทำไมไม่มีเพลงเลย เพลงอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> เสียงหวานหวานเลย โอ้กราบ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  ใจเย็นๆอีนางเปิดงานทุกงานเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you บอทอยลูกบอทอย Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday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  to you Happy birthday พี่ทองคำทองแท่งค่ะ บอทอยโอ้ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วโอ้ ลุยเลยนะคะ <laughs> โอ้
ร่างกายแข็งแรง
ดูค่ะ หมูอ้วนไม่ไหวแล้ว อือหือ คณะหมอลำซิ่งนะคะนี่ <laughs> ท่านใดนะคะ
เป็นทีมงานหมอลำซิ่งนักแสดงของ
<laughs> อยากจ้างทีมงานนี้นะคะบอกแม่นิกได้เลย <laughs> จ้างพันเล่นหมื่นนะคะบ้านนี้บอทอยกินอะไรแล้วน่ะ บอทอยกินโอ้กินข้าวโพด ชอบกินข้าวโพดทางนี้จะเป็นพี่อรไทยนะคะพี่น้ำเพชรแล้วก็พี่น้ำค้างพี่ไข่มุกแล้วก็พี่ทองคำทองแท่งนะคะฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจทุกๆช่องเลยนะคะ ดูค่ะ <laughs> มากินเก่งจังเลยทำไมกินเก่งจังเลยนั่นดูค่ะถือไว้ทีละ2ฝักเลยนะคะ ใครจะขโมยล่ะลูก โอ้ยกินแต่ข้าวโพดเลย อันนี้พี่อรไทยนะคะพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่ค่ะ ก็ขอให้น้องหัวพลอยโตขึ้นไปเนาะ ในวันข้างหน้าให้น้องหัวพลอยเก่งทุกอย่างแบบพี่อรไทยนะคะ <laughs> โอ้พี่ๆกินแบบเรื่อยๆนะคะ กินเรื่อยๆเลยกินแบบ ไปเรื่อยๆนะคะลูกพี่น้ำเพชรนะคะถือไว้3ฝักเลย รู้สึกว่าเด็กๆจะชอบกินข้าวโพดเป็นพิเศษนะคะนี่ อีนางถืออะไรไว้ลูก อีนางถืออะไรไว้ไหนแม่นิกดูซิ ดูซิถืออะไรไว้นั่นโอ้ถือข้าวโพดไว้ อุ้ยดูค่ะหนูอยากกินข้าวโพดโอ้ข้าวโพดหนู โอ้ยดูแก้มนะคะ <laughs> หาแต่ข้าวโพดเลยอยากกินข้าวโพด วันนี้นะคะหลายท่านคงทายผิดเพราะว่าอ้วนกินข้าวโพด ปกติจะเขาเรียกว่าอะไรกินแต่แตงโมนะคะแตงโมก่อนรอบนี้เปลี่ยนใหม่แล้วกินข้าวโพดดูค่ะพี่น้ำเพชรก็กินแต่ข้าวโพดเลย ข้าวโพดอร่อยใช่ไหมเนี่ย ดูค่ะ ไหนล่ะ พี่อรไทยกินอะไรพี่อรไทยยังกินหลากหลายนะคะอ้วนอย่าหม่ำแต่แตงโมอ่ะโอ้ยอย่าหม่ำแต่ข้าวโพดว่ะอ้วน มีถั่วด้วยนะคะนี่ ถั่วช้างกินถั่วได้ไหมช้างกินถั่วได้นะคะ แต่ก็แล้วแต่เชือกบางเชือกก็กินบางเชือกก็ไม่กินนะคะ ลูกสาวแม่นิกดูค่ะเอามือไปวางพิงไว้เลยค่ะ โอ้โหทำทุกที่ให้เหมือนที่บ้านนะคะ โอ้จะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นน่ะลูก ดูค่ะ โอ้ กล้วยไม่กินกล้วยหนูไม่กิน หาแต่ข้าวโพด แต่ข้าวโพดให้กินเยอะไม่ได้นะคะท้องอืด ต้องกินแบบพอประมาณ <laughs>
อร่อยไหมลูก
กินแต่ข้าวโพดเลยค่ะนี่
ไหนหนูกินอะไรนี่
<laughs>
อยู่ใกล้พี่สาวด้วย
อันนี้นะคะดูค่ะ พี่แฝดทองคำทองแท่งกี่ปีแล้วคะพ่อควาน11 ปีบริบูรณ์นะคะ อ๋อย่างเข้าปีที่12แล้วนะคะตอนนี้
ไข่มุกไปไหน มุก
<laughs>
ยิ้มไว้แท้
นะคะ Happy Birthday พี่แฝดครับ กินเรื่อยๆเลยนะคะกินแบบไปเรื่อยๆ โยนไปแล้วมั้งอ้วน <laughs> กินแต่ข้าวโพดเลยค่ะนี่กินแต่ข้าวโพดเลย <chuckles> กินแต่ข้าวโพดเลย <chuckles> พอแล้วค่ะกินเยอะแล้วเดี๋ยวท้องอืด เดี๋ยวท้องอืดนะเนี่ย อีนางเดี๋ยวท้องอืดนะ อืม หาข้าวโพดค่ะหาข้าวโพด
มันหลายล่ะเลือกได้
พี่ๆก็กินแบบหลากหลายเลยนะคะแต่ว่าทอยเนี่ยทำไมจะกินแต่ข้าวโพดอย่างเดียวเลย
สองพี่น้องนี่กินมาท่านเขาบางแน่พวกเขาหมดล่ะ
<chuckles> <chuckles>
ทั้งนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่
<chuckles> กินแต่ข้าวโพดเลยนั่น ดูพุงสิ อืม <chuckles> อืมถูกใจ
ท่านั่งควรน้อยของเรานะ
ถูกใจใช่เลย
มั่นใจมาก มั่นใจมากเลยี
ม แตงกวาแตงโมถั่วแล้วก็ กล้วยนะคะ ข้าวโพด อืม ยำมี ดูค่ะ
พ่อใหม่หล่อจัง
คือมาแสบแท้ <chuckles> เห็นเด็กๆได้กินอิ่มก็ดีใจนะคะขอบพระคุณทาง ช่องน้องทองคำทองแท่งด้วยนะคะ ดูค่ะ อืม อ้วน ดูค่ะ โอ้ ต้องได้ไปแย่งพี่อรไทยนะคะนะคือกินตรงพื้นที่ตัวเองก็ได้แหละแต่มันไม่อร่อยนะคะ ต้องได้ไปแย่งจากมือพี่อรไทย <chuckles> เอ้ยหมูอ้วนดูค่ะดูแก้ม ดูแก้มน้อน ความแก้มน้อนนั้นอืมอืม ข้าวโพดหมดแล้วก็ โอ้ยกินถั่วด้วยอุ้ยอืม ผอมมากกินถั่วน้ำหนัก15 กิโลกรัมนะคะ3 ขวบ <chuckles> โอ้ย ถูกใจกินถั่ว ถั่วฝักยาวแซ่บๆเอาคายออก กินแล้วคายออกอ้วนเอ้ยอ้วน โอ้ พี่ๆสู้สู้กันเลยนะคะนี่ <chuckles>
โอ้โหพ่อใหม่ไม่นั่งกลางเลย
ไม่ยอมใครเลยนะคะนี่ไม่มีใครยอมกันเลย อ้วนจะไปถูพี่อรไทยตลอดเลยนะคะ <chuckles> ดูค่ะ โอ้ <chuckles> อิ่มทุกเชือกเลยนะคะวันนี้ ผลไม้เยอะมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้โฮ อาหารเช้าวันนี้อิ่มเอมเปรมปรีกันทุกเชือกเลยนะคะ
กินอะไรเนาะโอ้ยไข่มุกหยิบกินกล้วยใหญ่เลย
อืม <chuckles>
ไข่มุกชอบกล้วยนะคะเมื่อคืนน้ำผลไม้
น้องอ้วนกินอะไรทำไมหันหนีแล้วอ้วน อีนางอิ่มแล้วบ่ ฮะ ดูค่ะ ถ้าไม่กินก็อย่าไปทำของพี่ๆเขานะอ้วน เลี้ยงพี่อรไทยตลอดกาล <chuckles> แต่พี่อรไทยคือไม่ทำอะไรน้องบ่อพลอยนะคะนิสัยจะเหมือนกันเลย ดูแก้มสิ แก้มป่องๆเหมือนกันเลยนะคะนี่ พี่อรไทยมีเล็กๆตรงนี้ไม่ได้เรียกว่างานะคะเขาเรียกว่าขนาย จะมีกับช้างพังเพศเมียนะ
ข้างเดียวครับ
มีข้างเดียวเหรอคะ
มีข้างเดียว
อ้าวบ่อทอยก็จะออกเหมือนข้างเดียวเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นข้างขวา <chuckles> พ่อควานบอกว่าพี่อรไทยมีข้างเดียวนะคะ ต้องรอลุ้นกันอีก ไปไหนนี่ อ้วนอ้วน <chuckles> บ่อทอยไปแล้ว ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น โอ้ผิดมุมอ้วน เดินหาข้าวโพด เดินหาข้าวโพดค่ะ ขอข้าวโพดให้หนูหน่อยค่ะ หนูขอข้าวโพดหน่อย <chuckles> โอ้ <chuckles> มุมนี้ไม่โอเคนะคะ เปลี่ยนไปมุมนู้นของกินเยอะกว่าเลือกได้ <chuckles> โอ้โห ดูค่ะ โอ้ยอมยอมยอม <chuckles> โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่นิกจะขอปิดความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆได้ enjoy กันเนาะ ขอบพระคุณนะคะช่องน้องแฝดทองคำทองแท่งนะคะ ขอให้เด็กๆมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่ควานร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บอดทอยลูกมาผิดข้างนะเนี่ย <chuckles> โอ้ยขอบคุณครับ